แล้วเพื่อนๆก็เอาหอมเจียวนะคะ มาโรยนะคะ นี่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเวลาใส่กล่องนะครับ นี่เราพลิกกลับมา
ข้างล่างมันจะดูเละไม่เป็นไรนะคะ ตอนหั่น แต่ว่าพอเราพลิกมาปุ๊บเห็นปะมันจะดูดีเลยนะคะ น่ารับประทานฟูดๆนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดหาดใหญ่ เชฟมีความสุขอะไรคะ <laughs> อยากกินใช่ไหม
จิ้นใจจิ้นใจ
เราจะทำเป็น2 option ให้เพื่อนๆดูเลยนะ ก็คือเป็น option แบบที่เพื่อนๆขายแบบเป็นชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเราจะมาคำนวณต้นทุนบอกให้เนาะว่ามันจะได้กำไรแค่ไหนนะคะ แล้วก็อีก option หนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นข้าวเหนียวหน้าไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะน่ากินขนาดไหนค่ะ ก่อนเข้าไปดูอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีเมนูดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มทำกันเลยหิวแล้ว
ครับส่วนผสมหลักนี่เลยครับไก่ครับวันนี้เราใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวเมียครับไก่800กรัมลูกผักชี6กรัมพริกไทยดำ5กรัมเม็ดยี่หร่า3กรัมกระเทียม30กรัมรากผักชี15กรัมผงปรุงรส10กรัม เกลือ5กรัม น้ำตาลโตนด15กรัมน้ำปลา25กรัม อันนี้คือส่วนผสมของไก่นะครับทีนี้เรามาดูส่วนผสมของแป้งแป้งข้าวเจ้า75กรัม แป้งทอดกรอบ90กรัม น้ำปูนใส100มิลลิลิตร
ใครไม่รู้ว่าน้ำปูนใสคืออะไรและไม่รู้วิธีทำน้ำปูนใสย้อนกลับไปดูคลิปที่เราลงเมื่อวานนี้ได้นะคะทำบอกไว้ให้แล้วค่ะ หรือถ้าเกิดไม่ลืมเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ เอาละค่ะ ทีนี้อันดับแรกเราต้องทำยังไงคะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราไปคั่ว ลูกผักชีพริกไทยดำแล้วก็เม็ดกระวานกันนะครับ
โอเคค่ะ
อันดับแรกวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับลูกผักชี พริกไทยดำ เม็ดยี่หร่าครับเอามาคั่วก่อนนะครับคั่วด้วยไฟกลางไปทางอ่อนให้พอมีกลิ่นหอมครับ เวลาคั่วแค่ประมาณนาทีหนึ่งก็พอนะครับประมาณนี้ครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ไปตักใส่ครกแล้วก็โขลกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็โขลกครับ
เอาให้ละเอียดเลยไหมคะ
เอาให้ละเอียดไปเลยนะครับ พอโขลกละเอียดอย่างนี้แล้วนะครับใส่กระเทียมครับ รากผักชีครับ แล้วก็โขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราโขลกเครื่องทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับตักใส่กะละมังได้เลยครับ อัตราส่วนนี้คือต่อไก่800กรัมนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ น้ำปลาครับ เกลือครับ น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำเปล่า100 ml ครับ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ
จะใช้ไม้พายก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ
เสร็จแล้วนำไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ บั้งครับ บั้งประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำไปคลุกกับน้ำหมักเลยครับ
ใครไม่เชี่ยวชาญแนะนำให้เอาไก่วางบนเขียงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นบั้งมือตัวเองเด้อ
แถมให้ลูกค้า
<laughs>
ประมาณนี้พอนะ
การบั้งนี่คือเครื่องมันจะได้เข้าไปซึมอยู่ในเนื้อไก่ดีๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดใครจะไม่บ้างก็ใช้ส้อมจิ้มเอาก็ได้นะ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องที่เราเตรียมไว้เลยครับระหว่างคลุกเคล้านี่บีบนิดนึง เรียบร้อยครับทีนี้ก็พักทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับ
หรือถ้าเกิดมีเวลาก็พักไว้นานๆเลยก็ได้นะ
ระหว่างที่เราหมักไก่อยู่นะครับคราวนี้เรามาเตรียมแป้งกันเลยนะครับแป้งข้าวเจ้าที่เราเตรียมไว้นะครับ ผสมกับแป้งกรอบครับ
แป้งกรอบนี่คือแป้งทอดกรอบสำเร็จรูป
แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปตามด้วยน้ำปูนใสครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ เมื่อกี้เราไปเติมน้ำปูนใสมาอีก100 มิลลิลิตรนะครับเอาให้แป้งหนืดประมาณนี้เลย เสร็จแล้วก็เทใส่ไก่ไปได้เลยครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้ปิดฝาแล้วก็ไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นอีกประมาณ1 ชั่วโมงครับ
อ๋อต้องแช่เย็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็อาจจะเอา M-wrap มาแรปนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ก็ได้ค่ะ
ครับผมอีก1 ชั่วโมงเจอกันจ้ะ
A few moments later.
นี่คือหอมแดงซอยที่เราเตรียมไว้นะครับประมาณ3 ขีดครับตามด้วยเกลือสมุนอีกนิดหน่อยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
การใส่เกลือลงไปเพื่อให้เกลือเนี่ยมันช่วยดูดเอาความชื้นออกจากตัวหอมแดงนะคะ
หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยครับทีนี้เรามาเทใส่ถาดได้เลยนะครับ
พยายามอย่าให้มันทับกันนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ไปผึ่งลมทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ นี่คือหอมซอยที่เราผึ่งลมไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาโรยแป้งครับเป็นแป้งทอดกรอบธรรมดาเนี่ยแหละครับ ทำหน้าที่เป็นแป้งนวลนะครับใส่ไปประมาณ1 ช้อนแกงพอครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ประมาณนี้พอนะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาเจียวได้เลยครับ
ต้องคนตลอดเลยไหมคะ
คนตลอดครับถ้าเกิดไม่คนเดี๋ยวด้านข้างมันจะไหม้นะครับ ครับแล้วเราก็เจียวไปจนเหลืองได้ที่แล้วนะครับให้มันขึ้นมาแดงต่อข้างนอกนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ
ก็มาใส่ตะแกรงเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันค่ะ
พอสะเด็ดน้ำมันแล้วเอามาเทใส่ถาดนะครับที่ปูรองด้วยทิชชู่นะครับ เป็นการซับน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เกลี่ยครับปล่อยไว้ให้เย็นครับ
ถ้าจะให้ดีก็หาพัดลมอันน้อยๆนะคะ เอามาเป่าลมออกนะคะ มันจะช่วยดันให้น้ำมันออกจากตัวของหอมออกไปเร็วที่สุดนะ ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้หอมเจียวของเรากรอบได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
หลังจากที่เราหมักไก่ไว้แล้วนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้เราก็มาทอดได้เลยครับ เอาด้านเนื้อลงก่อนนะครับ ทอดด้วยไฟกลางนะครับ
ถ้าบ้านเพื่อนๆไม่มีกระทะใบใหญ่ให้ทอดแค่ทีละ 1-2 ชิ้นพอนะคะ
เวลาในการทอดนะครับปกติแล้วจะทอดอยู่ที่ประมาณ 8-15 นาทีนะครับแล้วแต่ขนาดของไก่นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูตอนที่มันสุกกันเลยนะครับ
อันนี้เป็นการทอดรอบ2แล้วนะ รอบแรกเนี่ยไปอยู่นู่นแล้วทาดา
นี่นะครับเอาทอดสีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้มันขึ้นมันแดงต่อข้างบนอีกนะครับ
กลิ่นนี้ใช่มากๆเลยอ่ะโอ้โห น่ากินมากๆนะคะ คือบอกเลยว่าเหมือนกับเจ้าหน้าปากซอยเป๊ะนะคะอู้ร้อนๆเลย ดูความกรอบซะก่อนนะคะ นี่กรอบแบบทั่วถึงเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นไซส์ประมาณขนาดนี้นะ แถวบ้านเราขายอยู่ประมาณ 45 นะคะ อันนี้จริงๆมันก็ไม่เล็กนะ แต่ว่ามันไปวางอยู่ข้างอันใหญ่นะ เลยดูเหมือนมันเล็กนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาหอมเจียวนะคะ มาโรยนะคะ นี่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะเพราะกินเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะทำให้เพื่อนๆดู2 option ก็คือแบบที่เป็นชิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถขายได้ตั้งแต่ 40 45 50 อะไรก็ได้นะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบหาแหล่งซื้อไก่ได้ไม่แพงนะคะ ให้เพื่อนๆขายเป็นชิ้น 35 นะคะ ขายเป็นชิ้น 35 3 ชิ้น100ก็ได้นะ จะได้ขายออกได้เร็วๆนะคะ แต่ว่ากำไรมันก็จะน้อยหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ อีก option หนึ่งก็คือแบบนี้เราเคยทำขายนะคะ ก็คือเราจะเอาเป็นข้าวเหนียวนะคะมา1กล่องนะคะ แล้วก็ไก่1ชิ้นเนี่ยนะคะ เราจะหั่นครึ่งนะคะ แล้วก็เอาไปใส่กับข้าวเหนียวขายเป็นกล่องแบบนี้กล่องละ 30 บาทนะคะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ต้นทุนเดี๋ยวเราท้ายคลิปนะ
เลาะกระดูกไม่ยากครับนี่เอามีดแซะลงไปอย่างนี้ครับ
อร่อยอ่ะ เมื่อกี้จับไปโดนชิ้นเมื่อกี้นี้
นี่
เราก็จะหั่นนะคะ ครึ่งชิ้นเนาะ หอมอร่อย
หั่นมาประมาณนี้นะครับแล้วเวลาใส่กล่องนะครับนี่เราพลิกกลับมา
อันนี้เทคนิคเลยนะ คือข้างล่างมันจะดูเละไม่เป็นไรนะคะ ตอนหั่น แต่ว่าพอเราพลิกมาปุ๊บเห็นปะ มันจะดูดีเลยนะคะ
เสร็จแล้วก็ถามลูกค้าเอาหอมเจียวด้วยไหมครับก็นี่เลยโรย
เรียบร้อยนะคะ นี่กล่องละ 30 บาทนะคะ โอ้หรือขาย 35 ก็ได้นะ นี่เห็นไหมคะ น่ารับประทานฟูดๆนะข้าวเหนียวเราเคยสอนวิธีนึ่งไว้แล้วนะว่านึ่งยังไงให้นุ่มข้ามวันข้ามคืนนะคะ ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ แต่เราเห็นอบังหน้าปากซอย
สับเลย
ทุบเลยนะ ปักปักปัก แต่เราทุบไม่ได้นะคะ เพราะว่าท็อปโต๊ะเราเป็นหินอ่อน เอ้ยเป็นกระเบื้องนะคะ เดี๋ยวกระเบื้องแตกนะคะ
อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ช้อนไก่ขึ้นมาจากด้านล่างอย่างนี้นะครับค่อยๆคว่ำอย่างนี้ครับ
เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวหน้า
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ น้ำลายไหลแล้ว
แต่เอาตรงๆนะส่วนมากลูกค้าจะมาซื้อบอกเอาไก่ชิ้นหนึ่งข้าวเหนียวกล่องหนึ่งจบ
นะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันดีกว่าค่ะ ต้นทุนมีอะไรบ้างคะ
ไก่42 บาทเม็ดผักชี54 สตางค์พริกไทยดำ50 สตางค์เม็ดยี่หร่า2 บาท 10 สตางค์กระเทียม3 บาทรากผักชี2 บาท 40 สตางค์ผงปรุงรส80 สตางค์เกลือ25 สตางค์น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนด45 สตางค์น้ำปลา96 สตางค์แป้งข้าวเจ้า3 บาทแป้งทอดกรอบ3 บาท 15 สตางค์หอมแดง30 บาท
โอ้แพงตรงหอมแดงนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำขายก็ลดหอมแดงกันก็ได้นะ
อือฮึ
<laughs> ไม่แต่จริงๆเราใช้ไม่หมดนะเอาเนี่ย ดูดิ ยังเหลืออยู่แบบเกินครึ่งถาดอ่ะ เพราะฉะนั้นราคาหอมแดงจริงๆต้องหักออกครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
ไปหักกันเอาเองนะครับรวมต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่89 บาท 15 สตางค์แล้วเฉลี่ยออกมาแล้วครับต้นทุนแต่ละชิ้นจะตกอยู่ที่17 บาท 83 สตางค์
ถ้าเราไปขาย 30 บาทก็คือกำไรแล้วแหละ ถ้าขาย 35 บาทคือกำไรเท่าหนึ่ง
แต่ถ้าเกิดเอาไปขายชิ้นละ40นะครับได้เงินกลับมาอยู่ที่200 บาทได้กำไรอยู่ที่110 บาท 85 สตางค์
เกินเท่าหนึ่ง ก็คือถ้าขาย 40 กำไรแบบดีมากนะคะ ถ้าขาย 35 ก็กำไรแบบฟิตๆตัวหน่อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกทางไหนเนาะ
แต่ว่าแป้งที่เราทำไปให้ดูอ่ะมันยังชุบได้อีกประมาณโลกว่าๆเลยนะ
คือจะบอกว่าทั้งแป้งแล้วก็หอมเนี่ยมันเกินนะคะ จริงๆต้องไปหักออกนะ มันใช้ได้อีกเท่าหนึ่งอะนะคะ ก็เป็นว่าไปลองคิดเพิ่มเติมกันเอาเองละกันเนาะ เอาลองไปทำดูถ้าเกิดว่าติดขัดตรงไหนทำแล้วมันไม่ได้จริงๆ ถ่ายรูปผลงานที่คุณทำออกมาเสร็จแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ตามที่เราสอนไปในช anel ของเรานะ คุณสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปส่งให้เราดูในเพจนะคะ เดี๋ยวเชฟจะช่วยดูให้นะว่าเอ๊ะดูจากรูปแล้วคุณทำผิดพลาดตรงไหนนะคะ นี่ชิมจากอันนี้นะ
หนักมาก
โอ้หนักปึ๊กเลย เอาละค่ะหม่ำเลยนะ นี่ ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ ขนาดวางไว้บนข้าวเหนียวนะ แล้วก็ทอดเสร็จมาสักพักนึงแล้วด้วย น่ากินปะล่ะก็ไก่ทอดหาดใหญ่เลยอ่ะรสชาติคือใช่เลย ทีนี้จะลองมากินแบบที่เราราดน้ำจิ้มลงไปบ้างนะคะ กินหอมซอยหน่อย อร่อยกว่าเจ้าหน้าปากซอย <laughs> เจ้าหน้าปากซอยเราทอดไว้นานแล้วไง อันนี้เราทอดใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช anel ของพวกเราด้วยนะ เพราะว่าเราจะมีเมนูดีๆมาฝากเพื่อนๆกันในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ